ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ผากิ่วนะครับแต่
อีกแล้ว
อันนี้เป็นทางเข้าผากิ่วลมนะครับ
ทีนี้เราเรามาเรามากางที่ลานกางเต็นท์นะครับวันนี้ สมาชิกเราของเราก็กำลังประกอบเต็นท์ เรามาดูเต็นท์เคชัวกันดีกว่าฮะ
อ่าแต่เขา
โอ้ทำไมทำไมเป็นสีทองอ่ะ
อ่ามันเป็นรุ่น professional ครับ
ของผมมันเป็นสีเงินนะ
แต่ว่าก็เห็นเคชัวตัวท็อปเขาอยู่นะครับเมื่อกี้
มันขึ้นที่สนิมค่ะ
อ๋อมีตัวท็อปด้วยป่ะ
มีเขาเรียกว่า
ตัวใหญ่ไหมตัวละสี่พันไหม
แน่นอน เฮ้ยคุณจะนอนกันได้ไหมครับเนี่ยทำไมมันเล็กจัง
ช่วยกันกางเต็นท์นะครับ
อ๋อ
บุญบานเท่าเด้อมือนี้ครับ
เฮ้ยทำไมคุณมาอะไรกับเขานี่
ก็ต้องช่วยครับ เราจะได้กินข้าวกันไวๆครับ
ผมก็หิวมากแล้วครับตอนนี้
ทำอะไรครับเนี่ย
เตรียมครัวครับผม ให้พวกครัวได้มาแล้วก็พร้อมทำเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลานกลางเต็นท์ผากิ่วลมนะครับ อันนี้ผากิ่วลมอีกแล้วอันนี้ ไม่รู้จะไปที่ไหนดีนะ ก็เลยมาพักผ่อนใกล้ๆ บรรยากาศช่วงนี้เดือนธันวานะฮะ กำลังดีเลย ครับ ลานตรงนี้เสียอย่างเดียวมันมันไม่มีปลั๊กไฟให้พ่วงนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นป้ายนะครับ ผมไม่ได้ไปกลางตรงหน้าผาเพราะว่าคนเยอะนะครับวันนี้ น่าจะไม่ได้นอน อันนี้เป็นไฟสปอตไลท์ ไม่มีปลั๊ก นี่เป็นลานจอดรถนะครับ อืมมันไม่มีปลั๊กจริงๆเลย นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูเต็นท์ที่มาวันนี้กันนะครับ นี่เรามี tarp สายประหยัดด้วยนะฮะ เต็นท์เคชัว อ้าว เก้าอี้คุณโอมทำไมไงอย่างนี้นะ ไงปางงาง <laughs> มีเก้าอี้สูงสามตัวนะวันนี้หนึ่งสองสาม อันนี้เต็นท์พี่หนุ่มกับคุณอาร์ตนะฮะ
เอานอนด้วยกันอีกแล้วบ่
เอา เอาเอาแปลกโอ้ย
อ่าวันนี้ วันนี้เรามีอะไรฮะ เรามีเบาะลมนะครับวันนี้ แหมน่าจะนอนสบายกันเลยทีเดียววันนี้ มีหมอนด้วยครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้า จะบอกนะครับว่าเป็นยังไง ขอนอนดูสักคืนก่อน ใช่ไหม
ใครครับ
นอนนอนกับคนนี้แหละ
นอนกับคนนี้
อันนี้ก็เต็นท์เพื่อนเรานะครับ บรรยากาศโดยรอบ บรรยากาศโอ้เงียบมาก แต่ตรงหน้าผากิ่วลมไม่ไหวฮะ เป็นร้อย คนเป็นร้อยวันนี้
อยู่ที่หน้าผาผากิ่วรู้สึกว่าคนมันเยอะครับ เรากลัวมันไม่ private ครับเราก็
เรากลัวโอไมครอนช่วงนี้
ใช่ครับ โอบางโอเราก็กลัวครับ
<laughs> เฮ้ย <laughs>
คือว่าเป็นสิมาขายของ
ที่จริงจะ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 ถ่ายตอนกลางเต็นท์ให้ดูนะ แต่ว่ามาถึงแล้วมันชุลหุกนะฮะ
ชุลมุนครับ
ใช่ มันลมมันเหมือนเวลามันเดินเร็วก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้เดี๋ยวจะ สี่โมง
นี่ทำอะไรครับเนี่ย
กำลัง รวงรวงปลา
<laughs> นี่คุณล้วงปลาแล้วเหรอเนี่ย
โอ้เหงือกยังแดงอยู่เลยครับ
สดไหมครับเนี่ย
เลอะเทอะไปเรื่อยแล้ว ไอ้ลุง
เชฟประจำแก๊งของเรานะ
เมื่อเชฟโปไม่มา
ตายเพื่อตรงไมค์ก็
บอเด้มันถือนะมันมันงามเลย
กิจกรรมรอบกองไฟปะเนี่ย
ที่เขาขันเสื้อเขาขัน ครับครับ ครับ
ครับผม
ทานข้าวเย็นด้วยกันก็ได้ครับผม คนหลายบอกครับทางไหน
อ่าไอไอ ยู แอล
พวกผมก็หนีมาจากข้างในครับ ข้างในคนหลายครับ
ฮัลโหลครับ ตอนนี้พวกคุณกำลังทำอะไรกันครับผม ขอสัมภาษณ์
ไม่ครับ
คุณใช้อะไรในการดังไฟครับ
เหนื่อยหรือยังครับข้อแข็งไหมครับให้ผมช่วยไหมครับ
โอ้ โอ้กระบอกมาแต่ที่แรก
แกเห็นถาดบ่แก
ถอดในกล่อง
เออมาเนี่ย
เริ่มย่างแล้วครับ
แต่ที่ได้ที่แล้ว
อันนี้กำลังเสียบไม้
ผู้ชายต้องเสียบนะครับ ผู้หญิงเสียบไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาทำไม่เป็นครับ แมงวันตัวใหญ่ไหมครับ
ออกเนี้ย
เอามันหน่อยอยู่ไปหา
อร่อย
เขาสีดาวแล้ว
อร่อยมากไป
โอ้โหละ กำลัง
เราจะเป็นคู่ให้ก็เต็ม โอ้เต็มตัวนี้ผมมีสมอเนี่ยดูดีว่ะ
แพ้เนาะ
เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยมันจับมันเนี่ย ปัดมาเร็ว
อันเต้นบุญติดปิวเหรอ
ไม่บรรยากาศ
ว่าสิตั้งกลางเต็นท์แล้วมืดกับมืด
ตาได้
มวนอยู่มือเดียว